สถานีต่อไป สถานีปลายทางกรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา ขอบคุณค่ะ Next station กรุงธนบุรี Terminal Station. Interchange with Silom Line. Doors will open on the right hand side of the train. Thank you.
ไอคอนสยาม
สวัสดีครับแฟนๆของไอคอนสยามทุกคนนะครับ ตู่ภพธรวันนี้อยากจะมาอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ตลอดปี 2020 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมา มาช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามได้บ่อยๆเลย Happy New Year ครับ
สวัสดีครับ พวกเรา B5 นะครับ ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองครับผม
ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอแต่คนดีๆลูกหนี้คืนเงินค่ะ
อันนี้ส่วนตัวนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อยู่กันไปนานๆอยู่ เพื่อที่จะได้ดูได้อยู่กับคนที่คุณรักไปนานๆดูแลตัวเองกันดีๆ
ครับก็ปีที่จะถึงนี้ก็ขอให้ทุกคนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆคนนะครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีค่ะ ไอคอนสยามแล้วก็แฟนๆไอคอนสยามนะคะ ฟ้าใสบุญสุดาดริน Top 5 Miss Universe 2019 นะคะ วันนี้ฟ้าใสก็ได้รับเกียรติมาร่วมงาน Amazing Thailand Countdown 2020 ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็อยากจะขออวยพรแฟนคลับทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนๆ แล้วก็ทุกคนที่มาเที่ยวไอคอนสยามในค่ำคืนนี้นะคะ ว่าปีหน้าขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆ แล้วก็หวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวไอคอนสยามนะคะบิน Miss International ปี 2019 แล้วก็นางสาวไทยปี 2562 ค่ะ ในฐานะวันปีใหม่นี้นะคะ บินก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ที่สำคัญนะคะ สุขภาพแข็งแรง อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ทิ้งไว้กับปีนี้ค่ะ แล้วปีต่อไปไปเจอกันใหม่กับความโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ปี 2020 นะคะ
เป็กกี้ศรีธัญญาค่ะ จะมาอวยพรปีใหม่นะคะสำหรับแฟนๆไอคอนสยามค่ะ คุณที่รักค่ะนอกจากจะมีรอยยิ้มแล้วนะคะ อยากให้ใจปิ่มสุขด้วย นอกจากใจปิ่มสุขแล้ว ก็ยังอยากให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเอาไว้ช้อปปิ้งค่ะ เมื่อใดก็ตามที่นึกจะช้อปปิ้งนะคะ ต้องมาช้อปปิ้งที่นี่เลยค่ะไอคอนสยามค่ะ ขอให้แฟนๆที่มานะคะ มีความสุขมีรอยยิ้มค่ะ Happy New Year 2020 นะคะ
Happy New
กรุงธนบุรี ประตูรถจะเปิดด้านขวา กรุงธนบุรี Doors will open on the right hand side of the train.
New Year for you all. Thank you.
新年快乐，Happy New Year！